หากจะไม่รู้เรื่องว่าลูกมึงนั่งแดกอยู่เนี่ย
รู้แล้วมันไม่ไปมันอยากจะแดกก็เรื่องของมัน
เฮ้ย ลุง ลุงเป็นใครกันมาด่าทหารผมอะ
ฉากเนี้ยผู้หญิงล้วน
ผู้หญิงล้วน
ใครลง
ไหนผู้หญิงเหรอ ผมถามจริงเหรอ เอาโถส้วมมาไว้บนหน้าทำไมอะ
เฮ้ย
โอ้โห แรงมาก
เออใครก็ได้ว่างช่วยกดทีขี้มันลอยอยู่ ปากดีนะ โอ้ยระวังตัวนะเจ้าค่ะ
ใจเย็นเดี๋ยวจัดการให้
ถือว่ากล้าดีมาก
ระวังตัวนะ
กล้ามาขวางทางดาบเราสิงหนุวัฒน์
พี่เด แล้วท่านเป็นใคร
นาง
มาทำแบบนี้ กับพี่สาวเราได้ยังไง
เราให้นามว่าสิงหนุวัฒน์
ไว้
รัฐทายาทเศรษฐพ่อกฤษดาเจ้าของแผ่นดินม่านมาเดเล
สู้เลย
นี่เหรอไหมคะ
แกล้ง
องค์สิงหานุวัฒน์
ว้าย
หม่อมฉันน่ะเคยได้ยินแต่ชื่อ ตายแล้ว
เอ้ย ตกใจอะไร มึงน่าจะคุ้นได้แล้วนะหน้ากูก็เหมือนพ่อมึงนั่นแหละ
นึกว่าอะไร โอ้ย
หม่อมฉันเคยได้ยินแต่ชื่อ
พอเลาะแม่น้ำ
เพิ่งจะเคยเห็นตัวจริงก็วันนี้ หม่อมฉันไม่เคยนึกเลยนะเบคะ
เข้าไปคุยกับใครสิ
นี่ หยุดนะ
อะไรล่ะ
ว่าพระองค์ท่าน จะมีนิสัยที่ต่ำ
ใช่
รังแกได้แม้กระทั่งผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้
บังอาจ นางเป็นใคร กล้าว่าเราสิงหนุวัฒน์
หม่อมฉันดาราวดี หม่อมฉันเป็นคนรักขององค์เจ้าพี่นรังสรรค์เบคะ
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อ
เข้าไปคุยใกล้สิ
ดาราวดี เธอพกปีเสียมาด้วยเหรอ
อะปีเสีย อะไร
เออพี่หนึ่ง พี่หนึ่งดูสิเขาว่าเผา โอ้ยมายืนเรียงกันเหมือนนางสิบสองเลยเนาะ
เป็นแฟนของนรังสรรค์ก็ดีแล้ว ในเมื่อฉันไม่เจอนรังสรรค์เจอเธอดาราวดี เธอต้องเป็นเมียฉันเป็นที่ระบายอารมณ์ของฉันเท่านั้น
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ถอยไป
พูดจาอะไร
ระวังตัว
ทุเรศที่สุดเลย
น่ารัก
ตายแล้ว เอ้า ไปไหนล่ะ
เฮ้
ของแปลกๆเนี่ยชอบ
เฮ้ย
โอ้โห
จัดการเลย
เฮ้ย
คนอะไรน่ารักจังแค่เพียงเจอภาพของเธอยังนึก
ทุเรศ
มองที่ไรให้รู้สึกสบายใจสุขหรือไทยยิ่งนัก
หยุดนะ
หากผู้ใดไม่รู้นะช่างน่ารักจนพี่ชักฝันละเมอโอ้เจอภาพในหนังสือพิมพ์น่ารักดูดวงตาก็โตโตโอ้สวยแก้มก็มีรอยบุ๋ม มองที่ไรใจเต้นตุ่มตึกตักชอบต้องมีรักยิ้มไม่เอาแก อะไรจังน่ารักและพัก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เธอสวยยิ่งนางสาวไทยโอ้
ช่วยด้วย
ทำบุญได้ได้เจอน้อง ดูในรายสักดาเธอมีชื่อว่าสุขาวดี นามสกุลมากมีและเรียนปีสี่อยู่ที่มอทอ อนาถนอเรามองเงาในน้ำต้อยตามอซอ คนจนสวรรค์ลำเอียงแค่เพียงเลาะขอบบันไดสวรรค์ เป็นความจริงที่นิรันดร์ชนชั้นนั่นแหละคนเราหนอ
อย่ายุ่ง
ทำบุญมาชาตินี้ไม่ดีพอ
ทุเรศ
นึกท้อมาหลายวันโอ้ แอบฝันอยู่ข้างเดียวโอ้แอบฝันอยู่ข้างเดียวยอมไหม
ของท่า ฉันไม่ยอม
เอา เย้
เราดี
เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่รัก เอ้ย โอ้ย เอาเย้ เฮ้ย
ช่วยด้วย
เสียงร้องขอความช่วยเหลือจากดาราวดี
ช่วยด้วย
เอาเย้
ไม่ต้องดึง
เอา เอ้ย
เร็ว
เฮ้ย
ช่วยด้วย
เราดี้
เฮ ย
สิงหานุวัฒน์หยุด
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรของมึงเนี่ยเนี่ย
แม่สุภาพบุรุษเนาะ
ทำไม
ที่ผู้หญิงตัวเล็กๆ
กล้าไล่ปั๊มพ่อกูมา
ไหนพ่อมึง
กูแฟนมึง
แฟน
จำไม่ได้ไงจันทาลัย
จันไรนะ
ชื่ออะไรแน่วะ
จันจันไรนะ
จันทาลัย
อ๋อจะอะไร จะอะไรนะ
จันทาลัย
โอ้จันทาลัยฟันเหลืองมาก
สิงหานุวัฒน์
ขนาดฟัน
ทำไม
เจ้าทำอะไรอยู่
ขนาดฟันปลอมนะเนี่ย
มึงก็เห็นไม่ใช่เหรอว่ากูได้ปั้มดาราวดีมา
ไล่ปั้มดาราวดี
ทำไมทำไม
โอ้โหโอ้โห
ทำไม
ระวังนะเพคะ
แม่
เก่งเหลือเกิน
อุ้ยโอ้ยน่ากระทืบแม่งไอ้ขี้ชั่วหลังตีนเดี๋ยวมึง เดี๋ยวเจอกู
เงียบไปเลยไอ้ผัง
ใครวะ ผู้หญิงบ้านมึงก็ชื่อไอ้ผาง
เจ้ารู้หรือเปล่า
ไม่ได้เรียก ทำไม
ดาราวดีเขาเป็นคนรักของพี่
ก็เพราะว่ากูรู้ไงกูถึงไล่ปั้มนางมา
อ๋อ รู้แต่ไล่ปั้ม
ใช่
ได้ เจ้าไม่ให้ความเคารพพี่พี่จะสั่งสอนให้เจ้ารู้ว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเป็นเช่นไร
จะสั่งสอนเหรอ
เออ
คงยากหน่อยนะท่านพี่
เรื่องของผู้ชายหนีนะ
พวกเรา เด็ดแม่
หนี
ปกป้องผู้หญิงของเราไว้
เอาเฮ้ย